หมายเลขหนึ่งค่ะ จีจี้ภัสนันท์คุณสิงห์ค่ะ
หมายเลขสองค่ะฝ้ายสุนิสาเกตแก้วค่ะ
หมายเลขสามฟ้าใสปวินสุดาดริเวนค่ะ หมายเลขสี่ชมพู่วันชุติพรบุญทันค่ะ
หมายเลขห้ามาเรียคุณเลิศลาภ
หมายเลขหกตะวันชนารันตันธนาชัยค่ะ
หมายเลขเจ็ดกรองกรองทองจันทสมโพธค่ะ
หมายเลขแปดพิมสุดาพิมพิมพิมสุดาพันโภคาค่ะ
หมายเลขเก้าใบตองจริรัตน์เพชรโสมค่ะ
หมายเลขสิบปอภารวีกิติวรประสาทค่ะ
หมายเลขสิบเอ็ดเบลศศิวิมลสายบัวบานค่ะ
หมายเลขสิบสองจุกจิกจิรชยาสุอินตะค่ะ
หมายเลขสิบสามมีนาสสมนเจริญสุขค่ะ
หมายเลขสิบสี่แพรกชพันธ์ไพฑูรย์ค่ะ
หมายเลขสิบห้าแก้มกุชกรสัพยตศกค่ะ
หมายเลขสิบหกเฟิร์สประภัสสรไพเสถียรค่ะ
หมายเลขสิบเจ็ดเฟิร์นรัชนาพระนิมิตค่ะ
หมายเลขสิบแปดฟิงค์สุพิชยายั่งยืนค่ะ
หมายเลขสิบเก้าอัญชิสากิตยาโสพลค่ะ หมายเลขยี่สิบเพลงชนารดีอุณทศรีค่ะ
หมายเลขยี่สิบเอ็ดปุ๊กสุรพินอาจคงหานค่ะ
หมายเลขยี่สิบสองลูกศรธนพรสรนันท์ค่ะ
หมายเลขยี่สิบสามแอนนาอนัญญาเนลสันค่ะ
หมายเลขยี่สิบสี่พลอยลตาเพรยาอภินันทนาพัฒน์ค่ะ
หมายเลขยี่สิบห้าโบอุชุตาเป็นคนแสงค่ะ
หมายเลขยี่สิบหกม่านฟ้ายานินปานศรีค่ะ
หมายเลขยี่สิบเจ็ดบูมบีมสลินทิพย์ลีลาวิจิตรกุลค่ะ
หมายเลขยี่สิบแปดเบสจิรชยาลีลาประภาพรค่ะ หมายเลขยี่สิบเก้าปิงพิชชาพรเพชรแก้วค่ะ
หมายเลขสามสิบวันใหม่วนิสายศขำค่ะ
หมายเลขสามสิบเอ็ดแพรนางสาวจุฑามณีภาราสิงห์ค่ะ
หมายเลขสามสิบสองแบมบูศิริรัตน์กาลบุตรค่ะ
หมายเลขสามสิบสามชมพู่พิสุทานันทาวรเวชค่ะ
หมายเลขสามสิบสี่เฟรมรัชนกนวเศรษฐ์ค่ะ
หมายเลขสามสิบห้าไนซ์ไรวินกิติวงศ์สิริค่ะ
หมายเลขสามสิบหกมอร์นิ่งขวัญนครชัยวันค่ะ
หมายเลขสามสิบเจ็ดใบเฟิร์นกัญญาพัสพรรุ่งเรืองค่ะ
หมายเลขสามสิบแปดโบสุภาพรฤทธิพฤกษ์ค่ะ
หมายเลขสามสิบเก้า ปอย ประภัสสร ประสิทธิ์กสิกรค่ะ
หมายเลขสี่สิบ ดาหลา ดาหลานาคสุขค่ะ
ค่ะรายการโต๊ะข่าวบันเทิง